สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมนะ วันนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบรถถังนะเว้ย ซึ่งผมไปเห็นมาแหละ มันคล้ายๆกันสถานะอะไรคล้ายๆกันการยิงการวิ่งการเคลื่อนที่อะไรต่างๆ มันคล้ายกันนะครับผมผมก็จะเอามาเปรียบเทียบกันให้ฟัง โอเคนะครับผมเป็นรถถัง ที เก้าสิบ VS กับ PL ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ที เก้าสิบ นี่จะซื้อเอานะสามารถซื้อได้นะครับผมใช้เงินในเกม แต่ PL ศูนย์หนึ่ง นี่เป็นภารกิจที่มาให้ทำนานแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ก็คือแบบว่ามันหมดเขตไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่า PL ศูนย์หนึ่ง นี่จะกลับมาใหม่หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมก่อนไปฟังก็ฝากกดไลค์ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า รถถังคันไหนจะโหดกว่ากันนะครับผมโอเคไปดูข้อแรกกันเลย เดี๋ยวก่อนเราจะไปพูดถึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกการอัปเกรด <laughs> ที เก้าสิบ นี่ผมก็ยังอัปเกรดไม่ครบนะครับผมท่านผู้ชมอัปเกรด ความถึกสูงสุดนี่สองร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้อัพ PL ศูนย์หนึ่ง นี่จะ อัปเกรดครบหรือยังวะไม่รู้ว่าครบหรือยังอีเวนต์อัปเกรดนี่ผมไม่รู้ว่าผมมีหรือยังเว้ยแต่มันไม่ขึ้นว่าผมมีนะ หรือยังไงอะไรก็ช่างมันเถอะ โอเคมามานะครับผมข้อที่หนึ่งผมจะมาพูดถึงเรื่องความเร็วนะครับผมนะความเร็ว ที เก้าสิบ นี่จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ นะท่านผู้ชมนะไม่ไม่ไม่เกินนี้นะ ถ้ายังไม่อัปเกรดหรืออัปเกรดแล้วอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงในเกมแป๊บนึงไม่ได้เอาเสียงขึ้นเอากูก็เอาเสียงขึ้นแล้วนี่หว่า เออก็จะประมาณนี้นะการเร่งความเร็วก็เร็วนะท่านผู้ชมจากศูนย์ถึงสี่สิบ หนึ่งวินะเว้ย ดูขีดเข็มไมล์มันเงี้ยวขึ้นนิดเดียว <laughs> ขึ้นแป๊บเดียวนิดเดียวบ้าอะไรเออ แป๊บเดียวมันก็ขึ้นแล้วนะแต่มันวิ่งประมาณนี้แหละรถถังมันวิ่งไม่เร็วมากความเร็ว การเคลื่อนที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็พลิ้วระดับ กลางๆค่อนข้างต่ำนะไม่พลิ้วมากเท่าไหร่ กลางๆค่อนข้างต่ำสไตล์รถถังเลยทีเดียว การเคลื่อนที่ความเร็วก็อยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ อะไรประมาณนั้นแหละ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรก็ว่ากันไป อันนี้ความเร็วผมก็อัปเกรดสุดแล้วนะ เออประมาณนั้นแหละ นี่ความเร็วของ ที เก้าสิบ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูความเร็วของ PL ศูนย์หนึ่ง นะครับผมนะ อัตราการเร่งความเร็วนี่จากศูนย์ถึงหกสิบนี่แบบ มันก็แบบแป๊บเดียวนะผู้ชมดูดิ เร่งความเร็วได้แป๊บเดียว <laughs> เครื่องแรงเหลือเกินอันนี้วิ่งเร็วกว่า ที เก้าสิบ นะท่านผู้ชม วิ่งเร็วกว่าแบบมากเลยประมาณ สิบยี่สิบ นะ วิ่งเร็วกว่ามากเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นรถถังที่ วิ่งเร็วเหมือนกันนะท่านผู้ชม อะไรประมาณนั้นนี่ยิงคนไปด้วยหกสิบ สรุปก็คือเร็วกว่า ที เก้าสิบ เย็ดเค สำหรับ พี แอล ศูนย์หนึ่ง นะ สำหรับที่ใครไม่มีอย่าเพิ่งเสียใจเผื่อมันมาใหม่นะท่านผู้ชมนี่ความเร็วเร็วจัดหกสิบต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของความถึกนะท่านผู้ชมนะความถึกความแข็งแกร่งนะ ผมจะเอามีดมาปาดเหมือนเดิมว่าใครจะถึกกว่ากันนะผู้ชมมา เดี๋ยวเรามาทดสอบที่เก้าสิบก่อนนะ หนึ่งทีสองทีสามที สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทีแตกนะท่านผู้ชมนะสำหรับ ที เก้าสิบ ถือว่าเป็นรถถังที่ถึก ระดับกลางๆค่อนข้างมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู พี แอล ศูนย์หนึ่ง ไหนมาดู พี แอล ศูนย์หนึ่ง นี่มันจะปาดกี่ทีแตกก็ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะกดเปิดมีดก่อน นี่โอเค หนึ่งทีสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้าเก้าทีนะท่านผู้ชมนะ เออ ที่ที่เก้าสิบถึกกว่านะท่านผู้ชมเพราะว่า ที เก้าสิบ ผม ขนาดยังไม่ได้อัปเกรดนะ ที เก้าสิบ ผมยังไม่ได้อัปเกรดความถึกสูงสุดนะท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็ถึกกว่าใช่ไหม เออแต่ขีดความถึกมันก็ไล่ๆกันนะท่านผู้ชม ต่างกันนิดเดียวนะความถึกสรุปก็คือ ข้อนี้ ที เก้าสิบ ถึกกว่านะท่านผู้ชมสำหรับความแข็งแกร่งนะ ต่อมานะครับผมเรื่องกระสุนและบอมผมว่าความแรงมันเท่ากันนะครับผมท่านผู้ชมอันนี้ผมก็จำไม่ได้เว้ยว่ากระสุนที่มันยิงออกไปนี่มัน มันมีกี่นัดนะท่านผู้ชมเพราะว่าผู้พัฒนาเขาไม่เอาโชว์หน้าจอนะเขาเอาออกนะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า มันมีกระสุนกี่นัดแต่เท่าที่แน่ๆนะบอมบอมหน้ารถถังมีนัดเดียวท่านผู้ชม มันก็เหมือนกันแหละกับ พี เก้าสิบ อะไรประมาณนั้นข้อนี้ก็สรุปไม่ยากนะแล้วก็มีกระสุนระเบิดซึ่งแรงมากนะผู้ชม นี่สามารถเอาไปสอยคอปเตอร์สอยเครื่องบินได้นะถ้ายิงโดน กระสุนระเบิดนี่บอกเลยเป็นกระสุนที่แรงมากเลยนะ สำหรับ ที เก้าสิบ นี่บอกเลยนี่แล้วก็มีบอมนะด้านนัดหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเค นี่เห็นไหมมันก็จะมีปืนคล้ายๆกันนะท่านผู้ชม แต่เสียงปืนของ พี แอล ศูนย์หนึ่ง นี่จะดูแปลกๆไปอีกแบบมันจะแป้ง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  แต่ ที เก้าสิบ เสียงปืนมันจะดูแน่นๆกว่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มีบอมหนึ่งนัดเหมือนกันมีกระสุนเหมือนกันเลยท่านผู้ชม เรื่องกระสุนบอมต่างๆก็ ผมให้คะแนนเท่ากันแล้วกัน <laughs> จริงๆนี่นี่มันยิงเหมือนกันแหละเออประมาณนั้น ต่อมานะครับผมผมจะมาพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่านะครับผมความคุ้มค่าเอา ที เก้าสิบ ก่อนแล้วกัน ที เก้าสิบ เนี่ยผมจำราคาไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะท่านผู้ชมแต่ถ้าใครมีตังค์ซื้อก็ผมว่าแนะนำนะซื้อไว้เลยก็ดีนะครับผมท่านผู้ชมมันเป็นรถถังที่ดีคันหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนี่สามารถเอาไปสอยเครื่องบินแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็เสียงปืนยิงนี่แน่นมากนะท่านผู้ชม เสียงแน่นกว่า พี แอล ศูนย์หนึ่ง รับรองคุ้มค่าแน่นอน แต่ผมจะไม่พูดนะว่าใครคุ้มกว่านะเพราะว่า พี แอล ศูนย์หนึ่ง นี่มันเป็นภารกิจที่ให้เราทำนานแล้วเว้ยเออ แต่เสียงปืน พี แอล ศูนย์หนึ่ง นี่มันงองแงงยังไงไม่รู้อะแต่เสียง ที เก้าสิบ เห็นไหมมันแน่นๆยังไงไม่รู้เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดู พี แอล ศูนย์หนึ่ง เออสำหรับความคุ้มค่านะแต่ พี แอล ศูนย์หนึ่ง มันก็คุ้มค่าแหละ มันก็คุ้มเท่าๆกันเลยท่านผู้ชมแต่ปืนเสียงปืนถ้าใครไม่ชอบนี่เห็นไหมเสียงมันดังแบบ <laughs> เอ้าแล้วประเด็นคือกูยิงใคร อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะผมยิงใครตอนไหนเนี่ยเสียงปืนมันงองแงงไปนะแต่ความโหดก็โหดเออประมาณนั้นความเร็วก็เร็วกว่า ที เก้าสิบ แต่ความถึกจะบางกว่าอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ สำหรับผู้ที่มีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครไม่มีนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อ ที เก้าสิบ ไว้ก็ได้นะครับผมท่านผู้ชมสถานะมันดีกว่านะแค่ความเร็วมันไม่เร็วเท่า พี แอล ศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณนั้นแค่นั้นแหละ เออถ้าใครยังไม่มี พี แอล ศูนย์หนึ่ง ก็จัด ที เก้าสิบ ก็ได้ก็คล้ายๆกันอะไรประมาณนั้นไม่ต่างกันมาก โอเคความคุ้มค่าก็เท่ากันนะประมาณนี้ ต่อมานะครับผมผมจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบดีไซน์ความเท่นะครับผมนะ ถือว่ายานพาหนะสองคันนี้นะมีความสมจริงไว้ท่านผู้ชมอันนี้ผมไปดูภาพมาในเน็ต <laughs> เออจริงๆอันนี้มันเป็นยานพาหนะที่ทำมาจากของจริงเลยนะดูรายละเอียดนะก็ถือว่าผู้พัฒนาก็ทำได้ดีนะท่านผู้ชม ถือว่าสมจริงนะอันนี้เป็นรถถังน่าจะ อายุหลายปีแล้วนะท่านผู้ชมใช่ไหมผมก็ไม่ได้ไปอ่านมาเหมือนกันน่าจะหลายปีแล้วดูทรงมันเป็นรถ ถังแบบ รุ่นดูเก่าๆมีความทหารดุดันมีความทหารดุดันอะไรกูเรียงความคำผิดอีกแล้ว เออมีความดุดันในการออกรบเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้นี่ แบบเป็นรถทหารที่โคตรเท่แล้วกันผมไม่พูดอะไรมากก็จะประมาณนี้ ถือว่าเท่นะท่านผู้ชม เอาไปบุกป่าลุยป่าลุยฝนลุยน้ำ <laughs> ต่อมานะครับผมผมจะมาพูดถึงความเท่ การออกแบบของ พี แอล ศูนย์หนึ่ง นะ อันนี้มันจะมีความทันสมัยขึ้นมานิดหนึ่งนะผู้ชมมันจะต่างกันกับ ที เก้าสิบ มากเลยนะเว้ยมันจะเป็นมนๆเห็นไหม <laughs> มนๆแบบเป็นโครงเหล็กแบบดูแข็งแกร่งดูดันแต่เสียงปืนแม่งเป็นแบบนี้ป้องแป้งป้องแป้งอะไรก็ไม่รู้แต่มันก็ดีแหละนะผู้ชม การออกแบบก็ถือว่าเป็นรถถังที่ทันสมัยนะ รถถังคันนี้น่าจะอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะน่าจะเป็นรถถังรุ่นใหม่ๆอยู่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ เออการดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะเป็นทหารยุคใหม่อะไรประมาณนั้นแต่อันอัน ที เก้าสิบ มันจะออกแบบ ทหารยุค เก่าๆหน่อยแต่ก็ไม่เก่ามากอะไรประมาณนั้นนะเออมันก็รถรถถังคนละยุคแหละสองคันเนี่ยนะ ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> กลัวกูไปพูดมั่วอีกเออใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พี แอล ศูนย์หนึ่ง กับ ที เก้าสิบ นี่มันอายุห่างกันแค่ไหนเพราะว่าการดีไซน์มัน แบบหน้าตาแบบ พี แอล ศูนย์หนึ่ง นี่มันจะดูทันสมัยกว่าอะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคมาท่านผู้ชมเรามาสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าว่า ผมยกให้ใครเก่งกว่านะท่านผู้ชม ผลที่ได้ออกมาก็คือผมยกให้ ที เก้าสิบ นะ เก่งกว่า พี แอล ศูนย์หนึ่ง นะ พี แอล ศูนย์หนึ่ง มันจะดีแค่ความเร็วแค่นั้นที่เร็วกว่าใช่ไหม ที เก้าสิบ มันถึกกว่านะท่านผู้ชม แล้วก็ เขาเรียกอะไรวะ ความแรงของกระสุนของบอมนี่เท่ากันกับ พี แอล ศูนย์หนึ่ง นะ แต่ความถึกมันถึกกว่าเว้ยประมาณนั้นแล้วก็ ผมชอบเสียงปืนมันยิงแน่นๆดีท่านผู้ชม ปืนกลมันนะเออนี่นี่แหละเหตุผลที่ชอบ T เก้าสิบ มากกว่านะ ก็ชอบมากกว่านิดหน่อยนะท่านผู้ชม โอเค ใครมี PL ศูนย์หนึ่ง ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะท่านผู้ชม <laughs> เออ ก็จะประมาณนี้นะ ผมชอบ T เก้าสิบ มากกว่าเว้ย มาโอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเปรียบเทียบนะครับผมนะ ถึง PL ศูนย์หนึ่ง จะเร็วกว่า ผมก็ชอบ T เก้าสิบ มากกว่า มานะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย